วิเคราะห์บอลก่อนเกมนะครับวันที่ 19 มีนาคมคู่แรกทีมชาติเวียดนามเจอกับทีมชาติกัมพูชา ทีมชาติเวียดนามฟอร์มการเล่นไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสามารถเก็บชัยได้ 10 จาก 11 แมตช์ที่ลงแข่งขันล่าสุดเพิ่งคว้าแชมป์อาเซียนคัพ 2024 มาครอบครองได้นะครับวันนี้เวียดนามนะครับยังคงยึดหลักแผนการเล่นในระบบ 3-5-2 โดยวางฟันตัวไหเงียนเทียนหลิน 2 กองหน้าที่พร้อมลงล่าตะข่ายเหงียนกวางไหจอมทัพคอยบัญชาการเกมรุกนะครับขวัญและกำลังใจของเวียดนามบอกเลยว่าชุดนี้ยอดเยี่ยมส่วนทางฝั่งทีมชาติกัมพูชาบ้างนะครับผลงานนอกถิ่นไม่ไหวนะครับปราชัยติดต่อกัน 3 เกมรวดการป้องกันทีมมีข้อผิดพลาดเยอะมากพร้อมที่จะแจกโชคให้คู่แข่งได้ตลอดเวลาแกนหลักของทีมอย่างนิกเทเลอร์เซียงจันเทียและคูลิบาลีอับเดลยังคงฟิตและพร้อมลงสนามแข่งนะครับวันนี้ทางกัมพูชานะครับจะใช้ระบบแผนการเล่น 4-4-2 เล่นในถิ่นของเวียดนามได้เวียดนามนะครับเหนือกว่าทีมเยือนทุกอย่างแบบเทียบกันไม่ติดเลยราคาเปิดออกมาลูกครึ่งควบ2นะครับแนะนำให้กดต่อไปเลยไม่ผิดหวังแน่นอนคู่นี้นะครับแนะนำให้ต่อเวียดนามสกอร์ที่คาดทีมชาติเวียดนามชนะทีมชาติกัมพูชาไป3-0 มาอีกคู่นะครับอินเดียเจอกับมาลดีฟซึ่งจะเตะในเวลา 20:00 นตามเวลาของประเทศไทยนะครับฟอร์มการเล่นของอินเดียผลงานที่น่าประทับใจโดย 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 ซึ่งรวมถึงการชนะมาลดีฟ3-1 ในการแข่งขัน SAFF เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2567 นะครับการเล่นในบ้านของอินเดียสถิติการเล่นในบ้านนี่แข็งแกร่งสุดๆทำให้พวกเขามีความมั่นใจในการแข่งขันในนัดนี้ส่วนด้านทีมชาติมันดิฟนะครับฟอร์มการเล่นล่าสุดมันดิฟมีผลงานที่ไม่คงที่นะครับโดยเล่น 5 นัดหลังสุดชนะ 2 และแพ้ไป 3 รวมถึงการแพ้สิงคโปร์ไป1-3 และมาเลเซีย0-3 ในการแข่งขันกระชับมิตรนะครับการเล่นนอกบ้านมันดิฟมีสถิติการเล่นนอกบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้พวกเขาอาจจะประสบปัญหาในการเผชิญหน้ากับอินเดียในคืนนี้สถิติการพบกันทั้ง2ทีมนะครับอินเดียมีสถิติเหนือกว่ามันดิฟโดยการพบกันครั้งล่าสุดอินเดียชนะ3-1 ในการแข่งขัน SAFF ด้วยฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งของอินเดียและสถิติการพบกันที่ผ่านมาทำให้อินเดียเป็นทีมที่มีโอกาสชนะสูงกว่าขณะที่มันดิฟยังต้องปรับปรุงฟอร์มการเล่นโดยเฉพาะการเล่นนอกบ้านนะครับคู่นี้อินเดียต่อ1ลูกควบนะครับแนะนำให้ต่ออินเดียนะฮะสกอร์ที่คาดอินเดียชนะไป2-0 คู่สุดท้ายนะครับทีมชาติฮ่องกงเจอกับทีมชาติมาเก๊าฟอร์มล่าสุดของฮ่องกงนะครับมีผลงานที่น่าประทับใจในช่วงหลังโดย 5 นัดล่าสุดชนะ 4 เสมอ 1 ซึ่งรวมการชนะถึงกัมพูชา3-0 และฟิลิปปินส์3-1 การเล่นในบ้านของฮ่องกงมีสถิติในบ้านที่แข็งแกร่งทำให้พวกเขามีความมั่นใจในการแข่งขันในนัดนี้ด้านทีมชาติมาเก๊านะครับฟอร์มล่าสุดมาเก๊ามีผลงานไม่ค่อยดีนักโดย 5 นัดหลังสุดนะครับแพ้ 4 และเสมอไป 1 ซึ่งรวมถึงการแพ้บรูไนไป0ประตูต่อ 3 และกวม 1 ประตูต่อ 2 การเล่นนอกบ้านมาเก๊ามีสถิตินอกบ้านไม่ค่อยดีทำให้พวกเขาอาจจะประสบปัญหาในการเผชิญกับฮ่องกง ส่วนด้านสถิตินะครับทั้ง 2 ทีมยังไม่เคยพบกันมาก่อนนะฮะฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งของฮ่องกงและการเล่นในบ้านทำให้พวกเขามีโอกาสที่จะชนะสูง ขณะที่มาเก๊ายังต้องปรับปรุงฟอร์มการเล่นโดยเฉพาะการเล่นนอกบ้านคู่นี้แนะนำให้ต่อฮ่องกงนะครับสกอร์ที่คาดฮ่องกงชนะไป3-0 และเพื่อนๆชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนฝากคอมเมนต์ติดตามช่องเอาบอลมานี่กันด้วย